สโมสรญี่ปุ่นเปิดตัว เพียว อัจฉราพร นักวอลเลย์บอลหญิงไทยลุย วีลีก 2023-24 เพียว อัจฉราพร คงยศ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยย้ายซบสโมสรลูกยางในประเทศญี่ปุ่นลุยศึกวีลีก 2023-24 วันที่ 7 กันยายน 2566 NEC Red Rocket แชมป์เก่าวอลเลย์บอลหญิงวีลีกดิวิชั่น 1 ประเทศญี่ปุ่นประกาศคว้าตัวอัจฉราพร คงยศหัวเสาทีมชาติไทยเข้าร่วมทีมในการแข่งขันฤดูกาล 2023-24 แชมป์ลีกสูงสุดของแดนปลาดิบ 8 สมัยยืนยันผ่านหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการในการเสริมอัจฉราพร คงยศดาวตบวัย 28 ปีเข้ามาเป็นผู้เล่นโควต้าเอเชียคนใหม่ของทีม และทำให้ดาวตบสาวไทยจะได้ลงเล่นที่ลีกญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก รวมถึงยังจะได้ร่วมงานกับโคกะซารินะหัวเสากัปตันทีมชาติญี่ปุ่น นอกจากนี้ NEC ยังเสริมผู้เล่นโควต้าต่างชาติอีกคนได้แก่ดานีดรูหัวเสาทีมชาติสหรัฐอเมริกาวัย 24 ปีเข้ามาร่วมทีมอีกคน สำหรับอัจฉราพรเริ่มต้นเล่นลีกอาชีพกับสุพรีมทิพยชลบุรี อี เทคก่อนจะย้ายไปเล่นลีกต่างประเทศครั้งแรกกับจาการ์ตา BNI 48 ในอินโดนีเซียในฤดูกาล 2018-19 และล่าสุดลงเล่นให้กับซาริเยเบเลดิเยสปอร์ทีมในเตอร์กิชวอลเลย์บอลลีกประเทศตุรกีในฤดูกาล 2021-22 2022-23 ขณะเดียวกันอัจฉราพรเป็นผู้เล่นไทยคนใหม่ที่เปิดตัวกับทีมลีกญี่ปุ่นต่อจากชัชชุอร โมกศรีหัวเสาทีมชาติไทยที่เปิดตัวไปแล้วกับวิกตอรินะฮิเมจิทีมในดิวิชั่น 2 นอกจากนี้ยังมีทั้งพิมพิชยากกรัมบีหลังทีมชาติไทยที่ยังอยู่กับคุโรเบะอควาไฟรี่และหัตถยาบำรุงสุขบอลเร็วที่ยังเล่นให้กับโตโยต้าออโต้บดีควินซี่ NEC Red Rocket จะลงสนามเกมแรกในวีลีกดิวิชั่น 1 พบกับเดนโซแอริบี้ในวันที่ 28 ตุลาคม 2566 เวลา 11 นาฬิกา